ครับ
หรือปกติตันนัวกะ
อืม
หรือปตันนัวยาบ้านอะไรจะไร
นี่
มันได้จีบัน
ได้ใช่ไหม
มันได้ใช่ป่ะสวัสดีนี่เหรอ สวัสดี มาก็เราสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หรือกับผม
ครับผม
พลตำรวจตรี
พลตำรวจตรี
จูรี
จูรี
ดิสลิ
ดิซิลิ
อ่ามาใส่วิใส่วิเนี่ยเหรอ
เออเขาชอบพอดูเนี่ย
เออ เล่บัวเล่บัว เออ
จอเลมาสิโพลอเท
อ่า เออ
จอสิวอโอเลก็ชอพาดู
อ่า เออดีเนี่ย
บอกเร็ว
เออ
จอเลมาคือชอพาดู
เออ
แลโลเล จิลาโมเฮเตบลอ
ชิลาโมเฮ
เออจิลาโมเฮกะกูรู้ไม่ยังไงเลย
สลอมา
ลามาผมกันเลย
อ๋อ
จิลา อาเลสุขุสุโซ
อะไร
ลนี่ทาเช
มา
ลนี่นุลาจอเฮเก
เออ
จอเลมาเซโพลอเท
เออ
เลเลมาเซโพลอเท
เออ
เซลมูจอทูลอเท
เออ
จินุนุลาจอเฮเก
อ๋อเพลเพลถ่ายหมาหน่อย จูเรียเพลเพล ช่วยกว่าเราดูดิ
มาเซโพลอเท
นี่ไปกว่าเรานาฬิกาเลยช่วย
เลมาเซโพลอเท
อ่า
เลมาลบูทาเช
โดโด
จอเลมาเซจีอาเม
อ่า
จีนุนุลาจอเฮเก
ก็เลยตัวเรา พี่ไปทำงาน
พี่แพ้ทันงาน
อ่าโดโด
เลสุวีกีแม่ตืบลอ
อ่า
กีเลมาเลเวกีแม่ตืบลอ กีเลมาสือตือลอเท
โดอือ
จีนุนุลาจอเฮเก
อ่า โอเคโอเคอือ แน่เดี๋ยวนี้ไง ตับดูตับโพจูรีละแกตะหนัวอย่างคุณอยากจะกันคอเตคอแล้วจ้ะ
อืม
แกตะนอมีเด้ มันคอแล้วอะไรหรอแกตะหนูไง
เต้นอะไรมาเด้อ
แต่เนี่ยอันนี้กูลัว
นี่กูลก
แล้วโน่หัวภาพเหรอ
โอ้ยเลย
เสมออ่ะ
สมกะ
อ๋อแต่แค่ที่เดียวแค่ข้อหลังบัตรแล้วผลเลยบอกก็
เออลูกบอกกูเว้ย
นบ้านเราคือเราชอเจไม่อยากเกลือกันแน่นอนเอง อันเดือนหน้านี้ พลตำรวจตรีจูรีดิสลีจะไปประชุมที่กรุงเทพนะครับ
ครับ
รอติดตามกันนะครับก็
ขอบคุณครับ
แล้วก็สิ้นเดือนนี้เราจะเจอกันที่ขุนยวมใช่ไหม
ครับคุณดูครับ
งาน งานจะละพกเกษียณ
พวกเกษีย
เกษียณของครูหมอนะครับยังไงก็
คุณหมอ
มาชมกับพวกเราได้นะครับ มาพบมาปะกับพวกเราได้นะครับ
ครับ ครับผม
กับผม
ครับผม
จูรี
จูเล่
ดิสลี
ดิซิลี่
อ่าดับเบิลยู สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ครับ